สวัสดีค่ะ พบกับบ้านนิยายอีกแล้วนะคะ ช่องที่จะมาเล่านิยายให้คุณฟัง โดยที่คุณไม่ต้องอ่าน วันนี้ บ้านนิยายขอเสนอ หัสนิยาย พลนิกรกิมหงวน โดย ปออินทรปาลิต ในตอนที่มีชื่อว่า ไข้หนัก ตอนที่สามค่ะ ท่านผู้ฟังสามารถรับฟังคลิปใหม่ได้ทุกวันจันทร์ถึงเสาร์ หยุดวันอาทิตย์หนึ่งวันนะคะ เอาล่ะค่ะ เรามาเริ่มกันเลยดีกว่า นิกรจัดแจงผสมน้ำปัสสาวะลงไปในหินบดที่บดยาไว้แล้วประมาณสิบหยด และเขาก็พยักหน้าเรียกกิมหงวนให้มาหาเขา เอาแสดงหน่อยเว้ยไอเสีย กวาดยาให้คุณพ่อที ล้วงให้พบเม็ดซางที่โคนลิ้นแล้วกวาดให้ทั่ว แต่อย่าดึงเอาลิ้นไก่ออกมาล่ะ เจ้าคุณปัจจนึกนั่งกระสับกระส่าย หายใจไม่ทั่วท้องเลย อาเสียยกนิ้วชี้มือขวา ป้ายยาเม็ดดำมหาพินาศที่หินบด แล้วพานิกรไปนั่งที่เตียงนอน ถอดฟันปลอมออกซะก่อนครับ กิมหงวนพูดยิ้มยิ้ม หา ถอดทำไมวะ เพื่อความปลอดภัยของผมนะสิครับ ประเดี๋ยวคุณอากัดนิ้วผม ถึงฟันปลอมก็กัดเจ็บเหมือนกัน ถอดเถอะครับ ว่าง่ายๆอย่าดื้อ ผมกับไอ้กรน่ะ ตั้งใจจะช่วยชีวิตคุณอา หรืออยากตายก็ตามใจ ท่านเจ้าคุณบ่นพึมพำ แล้วดึงฟันปลอมออกทั้งแผงล่างและแผงบน วางไว้บนหมอน อาเสี่ยกิมหงวนออกคำสั่งต่อไป อ้าปากครับ อ้าให้กว้าง เจ้าคุณปัจจนึกอ้าปากทันที นิกรกล่าวขึ้นเบาๆว่า นึกถึงคุณพระคุณเจ้าไว้บ้างนะครับ ถ้าคุณพ่อเป็นอะไรไป ก็อโหสิให้ไอ้หงวนมันด้วย เจ้าคุณสะดุ้งเฮือก รีบหุบปากโดยเร็ว ว้า ไม่กวาดละโว้ย แกพูดอย่างเงี้ย ใครจะยอมให้กวาด นิกรหัวเราะชอบใจ <laughs> ผมพูดเล่นนะครับ ผมอยากจะทดสอบดูว่า คุณพ่อมีกำลังใจเข้มแข็งหรือเปล่า เรื่องตายน่ะ อย่าไปกลัวมันเลยครับ ผมก็ผูกดวงให้คุณพ่อแล้ว ชะตาของคุณพ่อยังไม่ขาด การเจ็บไข้มันเป็นของธรรมดา อ้าปากให้ไอ้หงวนมันล้วงคอเถอะครับ แผลบเดียวเท่านั้น เด็กอายุสองสามขวบยังอ้าปากให้หมอกวาดยาโดยดี เจ้าคุณปัจจนึกอ้าปากขึ้นอีก กิมหงวนทำท่าจดจดจ้องจ้องแล้วล้วงนิ้วมือข้างขวาเข้าไปในปากท่านเจ้าคุณจนสุดนิ้ว ควานหาเม็ดซาง สักครู่ก็หันมามองดูหน้าหมอกรแล้วทำหน้าเบ้ ไม่พบเม็ดซางเว้ย ฮ่า ควานดูให้ดีสิ คนไม่สบายก็ต้องมีซางขึ้นคอทั้งนั้น กิมหงวนพยายามควานดูอีก เจ้าคุณปัจจนึกทำคอขย้อนเหมือนกับจะอ้วก แล้วอาเสียก็กล่าวขึ้นดังๆ เจอแล้วเว้ย เม็ดซางเหรอ นิกรถามเร็วปรือ ไม่รู้สิ อ่อนๆว่ะ ดุกดิกไปมา ยาวสักครึ่งนิ้วเห็นจะได้ ดึงออกมานะ เจ้าแห้วในตาเหลือกร้องห้ามอาเสียเสียงหลง อย่าขอรับ รับประทาน นั่นมันลิ้นไก่ อาเสียกวาดยาที่โคนลิ้นท่านเจ้าคุณจนทั่ว แล้วก็ชักมือออก เจ้าคุณปัจจนึกถอนหายใจโล่งอก เฮ้ย เข็ดจนตายเลย ท่านเอตโรลั่น หมอตะวักตะบวยอะไรวะ เอานิ้วควานคอหอยเล่นอยู่ตั้งนาน เสียงหวนดึงผ้าเช็ดหน้าออกมาจากกระเป๋าเสื้อ เช็ดนิ้วมือของเขาพลางหัวเราะหึ่หึ นิกรกล่าวกับท่านเจ้าคุณว่า ทำใจให้สบายเถอะครับ พรุ่งนี้รดน้ำมนต์สะเดาะเคราะห์อีกครั้งเดียว คุณพ่อก็หายป่วยอย่างเด็ดขาด ดิเรกและพวกเราจะต้องตื่นเต้นในความรู้ความสามารถของผม ผมรับรองว่า คุณพ่อไม่ได้ป่วยเป็นเบาหวานหรือหัวใจอ่อน ตับไตไส้พุงผ้าคีริ้วดอกจอกหัวใจม้ามสามสิบกลีบก็ยังดีอยู่ กินยาไทยเถอะครับสุขุมดี ประเดี๋ยวผมจะให้ไอ้แห้วไปเจียดยาที่หน้าวัดสามปลื้มมาให้คุณพ่อสักสิบหม้อ เจ้าคุณปัจจนึกกลืนน้ำลายเอือก กินตั้งสิบหม้อเชียวหรือ ครับ หม้อหนึ่งก็โรคหนึ่ง ผมจะรู้โรคในตัวคุณพ่อออกสักที เพื่อคุณพ่อจะได้มีอายุยืนนานต่อไป แข็งใจกินยาหน่อยนะครับ คืนเนี่ย ผมจะนั่งทางในดูสิว่า คุณพ่อเป็นโรคอะไรบ้าง ไม่ต้องกลัวครับ เบาหวานถ้าเป็นผมมียาแก้ ใบอินทนินชงน้ำร้อนหรือหอยแครงลวก กินทุกวันไม่กี่วันก็หาย เบาเค็มหรือเบาเปรี้ยวผมยังแก้ได้ ยาไทยซึ่งใช้สมุนไพรในบ้านเราได้ผลเด็ดขาดจริงๆ โดยเฉพาะโรคอย่างว่า ฉีดยาหรือกินยาฝรั่งไม่หายหรอกครับ เชื้อโรคมันหลบเข้ากระดูก ต้องกินยาไทยเหมือนกับขุดรากขุดโคนออก กิมหงวนยกนาฬิกาข้อมือขึ้นมองดูเวลาแล้วกล่าวว่า คุณอานอนพักผ่อนเถอะครับ ได้เวลากินเหล้าของผมแล้ว คืนเนี้ยผมกับไอ้กรจะมาเฝ้าพยาบาลคุณอา อย่าไปคิดเรื่องตายเลยครับ คนเราบทมันจะถึงที่ตาย แม้แต่เคนเนดีก็ยังเท่งทึง เกิดมาแล้วก็ต้องตายด้วยกันทั้งนั้น ผมเองไม่กลัวตายเลย ขอให้ผมได้เห็นโลกอีกสักร้อยปีแล้วผมตายผมก็ไม่แคร์ นิกรช่วยประคองพ่อตาของเขาลงนอนราบบนเตียงนอนตามเดิม แล้วสั่งเจ้าแห้วให้คอยพยาบาลท่าน ต่อจากนั้นสองสหายก็ลุกขึ้น พากันเดินออกไปจากห้องนอนของท่านเจ้าคุณปัจจนึก อาหารค่ำคืนวันนั้นขาดท่านเจ้าคุณปัจจนึกตามเคย คุณหญิงวาดสั่งแม่ครัวทำอาหารพิเศษสำหรับคนไข้ และใช้ให้ประภัยยกขึ้นไปให้เจ้าคุณปัจจนึกเรียบร้อยแล้ว โดยมีเจ้าแห้วคอยปรนนิบัติรับใช้ ภายในห้องรับประทานอาหารของบ้านพัชราภรณ์มีการวิพากษ์วิจารณ์กันเกี่ยวกับการป่วยไข้ของเจ้าคุณปัจจนึก คุณหญิงวาดขอความเห็นเป็นรายบุคคล ท่านถามศาสตราจารย์ดิเรกเป็นคนแรก เธอลองบอกอาสิพ่อดิเรก เจ้าคุณท่านป่วยเป็นอะไรกันแน่ ดอกเตอร์ดิเรกกลับย้อนถามคุณหญิงวาด ก็คุณอาว่าท่านป่วยเป็นอะไรล่ะครับ หา อาว่าท่านเป็นโรคอีแลนแตนโว้ย เสียงหัวเราะดังขึ้นอย่างครื้นเครง นวลละออมองดูคุณหญิงวาดอย่างขบขัน <laughs> โรคอีแลนแตนมันเป็นยังไงคะคุณอา ก็โรคอุปาทานนั่นแหละ คำว่าอีแลนแตนอาตั้งขึ้นเอง เจ้าคุณท่านไม่ได้เจ็บป่วยอะไรหรอก แต่คนแก่ปูนนี้น่ะ พอไม่สบายนิดหน่อยก็คิดว่าตัวป่วยมาก และท่านก็หันมาทางนายพลดิเรก หรือยังไงพ่อดิเรก ศาสตราจารย์ดิเรกกล่าวขึ้นอย่างเป็นงานเป็นการ ผมยังเรียนให้คุณอาทราบไม่ได้หรอกครับว่า คุณพ่อท่านป่วยเป็นอะไร จนกว่าผมจะได้ตรวจร่างกายและตรวจเลือดอย่างละเอียดถี่ถ้วน คุณหญิงวาดเปลี่ยนสายตามาที่นิกรหลานชายจอมทะเล้นของท่าน แกว่ายังไงพ่อกร พ่อตาของแกป่วยเป็นอะไร นิกรสั่นศีรษะแล้วพูดอย่างหน้าตาย ไม่ทราบหรอกครับ อ้าว คุณหญิงวาดร้องลั่น แล้วแกรักษาท่านได้ยังไง ก็รักษาอย่างทรงเดชแล้วครับ ท่านให้ผมรักษาผมก็รักษา ผมมีความรู้ในวิชาแพทย์แผนโบราณก็จริงแต่ผมไม่มีความชำนาญ คุณหญิงวาดกลืนน้ำลายเอือก พ่อหงวนล่ะ อาเสี่ยอมยิ้ม ผมก็เหลวครับ อีกกรมันขอร้องให้ผมช่วยมันรักษาคุณอา ผมก็ช่วย การสนทนาสิ้นสุดลงเมื่อสาวใช้คนหนึ่งเดินเข้ามาในห้องรับประทานอาหาร หล่อนตรงเข้ามาหยุดยืนข้างนายพลดิเรกแล้วรายงานให้เขาทราบ คุณหมอคะ คุณนายทิพย์โทรศัพท์เข้ามาให้เรียนคุณหมอว่า ท่านอธิบดีมีอาการทรุดหนักลงอีกค่ะ ขอให้คุณหมอรีบไปที่บ้านซอยอัฐวิมลเดี๋ยวนี้ นายพลดิเรกลืมตาโพลง
ออไร ฉันจะไปเดี๋ยวนี้ เธอไปบอกคุณนายทิพย์เถอะ อย่างช้าอีกยี่สิบนาทีฉันจะไปถึงบ้านท่าน
สาวใช้เดินออกไปจากห้องอย่างร้อนรน ประภากล่าวถามสามีของหล่อนทันที
อาการของคุณวีระไม่ดีขึ้นเลยเหรอคะหมอ
นายพลดิเรกสั่นศีรษะ
ท่านเป็นโรคหัวใจรั่วอย่างร้ายแรง ลิ้นหัวใจทะลุตั้งสามสี่รู ไม่มีหมอคนไหนเขารับรักษาแล้ว มีแต่ไอคนเดียวเท่านั้น
นันทาพูดเสริมขึ้น แล้วมีหวังไหมคะหมอ
มีหวังสำหรับรองอธิบดีที่จะเลื่อนขึ้นมาเป็นอธิบดีแทนคุณวีระในไม่ช้านี้ ขณะนี้ท่านอธิบดีอยู่ได้ด้วยยาฉีดครับ หยุดฉีดยาสักสองวันก็เท่งทึง
พูดจบเขาก็ลุกขึ้นยืนแล้วกล่าวกับประภา
อยู่ช่วยดูคุณพ่อด้วยนะ อย่างช้าราวสามทุ่มไอจะกลับมาบ้าน ไปฉีดยาให้ท่านเข็มเดียวเท่านั้น
นายพลดิเรกพาตัวเดินออกไปจากห้องรับประทานอาหาร ความจริงเขายังกินข้าวไม่อิ่มด้วยซ้ำไป แต่เขาเป็นห่วงคนไข้ของเขามาก ตามปกติเขาไม่ได้รักษาไข้พร่ำเพรื่อเพราะเขาไม่ใคร่มีเวลาจึงรับรักษาบางรายเท่านั้น ซึ่งมักจะเป็นข้าราชการชั้นผู้ใหญ่หรือคหบดีคนสำคัญ หลังจากเวลาอาหารค่ำผ่านพ้นไปแล้ว สามสหายกับสี่นางและคุณหญิงวาดก็ออกมานั่งจับกลุ่มสนทนากันในห้องโถงเหมือนเช่นเคย บางทีก็ดูโทรทัศน์ ปรึกษาหารือกันบ้าง ทะเลาะวิวาทกันบ้างตามอัธยาศัย เสียงฝีเท้าของใครคนหนึ่งวิ่งตึงตังโครมครามลงบันไดมาจากชั้นบนอย่างรีบร้อน เจ้าแห้วนั่นเอง พลพัชราภรณ์รีบลุกขึ้นเดินไปปิดเครื่องรับโทรทัศน์ทันที ทุกคนต่างพากันมองดูเจ้าแห้วเป็นตาเดียวกันด้วยความตื่นเต้น เจ้าแห้วทรุดตัวลงนั่งพับเพียบเรียบร้อยแล้วรายงานให้คุณหญิงวาดทราบ รับประทาน ผีขอรับ คุณหญิงวาดสะดุ้งเฮือกสุดตัว หาใครกินผีวะไอ้แห้ว มันมันไม่ได้กินขอรับ แต่ว่ารับประทานผีเข้าท่านเจ้าคุณ อุ๊ยตาย คุณหญิงวาดอุทานเสียงลั่น ใบหน้าของท่านซีดเผือด ผีอะไรเข้า รับประทานยังไงก็ไม่ทราบขอรับท่านมีอาการผิดปกติไป นั่งอยู่ดีๆก็หงายหลังตึงชักดิ้นชักงอทำปากเบี้ยวปากบูดแล้วก็ลุกขึ้นนั่งขัดสมาธิบนเตียง หน้าตาท่านดุร้ายเปลี่ยนแปลงไปเป็นคนละคนเชียวขอรับ ผมไม่ทราบว่าจะทำยังไงก็รีบวิ่งลงมาข้างล่าง เสียงจอกแจ๊กจอแจดังขึ้นทั่วห้องโถง สี่นางอกสั่นขวัญแขวนไปตามกัน พลนิกรกิมหงวนหันมามองดูหน้ากัน ยังไม่ทันจะพูดอะไร ประภาเมียรักของศาสตราจารย์ดิเรก ซึ่งเป็นลูกสาวคนโตของท่านเจ้าคุณปัจจนึก กล่าวกับพันเอกนิกรด้วยเสียงสั่นเครือว่า คุณนิกรคะ คุณก็มีความรู้ในทางไสยศาสตร์ มีเวทมนต์คาถาขับไล่ผีปีศาจ ช่วยขึ้นไปดูคุณพ่อของพาหน่อยสิคะ ถ้ายังไงก็ไล่มันไปเสีย นิกรพยักหน้ารับทราบ ครับ ผมต้องจัดการกับผีที่มาเข้าคุณพ่อแน่ๆ แต่ยังรับรองไม่ได้นะครับว่า ผมจะไล่มันสำเร็จไหม ถ้าเป็นผีที่ดุร้ายไม่กลัวเวทมนต์คาถาของผม ผมก็จะให้ไอ้แห้วไปรับอาจารย์ของผมมา คุณหญิงวาดพูดเสริมขึ้นเบาๆ บ้านเราก็มีการทำบุญบ้านเสมอ ผีเรือนควรจะเข้มแข็ง ไม่น่าปล่อยให้ผีนอกบ้านเข้ามาป้วนเปี้ยนในบ้านเลย อาเสียพูดเสริมขึ้นอย่างเป็นงานเป็นการ ทางหลังบ้านมีที่รกร้างว่างเปล่ามากนี่ครับคุณอา ผมเคยเห็นพวกผีมาชุมนุมกันในตอนดึกๆเสมอ บางทีก็ร่วมวงสูบกัญชาหรือสูบเฮโรอีนกัน ผีน่ะเหรอ คุณหญิงว่าถามเสียงลั่น ก็ผีน่ะสิครับ ล้วนแต่หน้าตาน่าเกลียดน่ากลัวทั้งนั้น ผีสองหัวก็มี หัวเดียวก็มี เป็นร่างโครงกระดูกหรือหัวโตเท่าตุ่มน้ำก็มี แต่ผมไม่กลัวมันละครับ คุณหญิงวาดยิ้มแห้งๆ ถ้าอย่างนั้นเธอกับเจ้ากรช่วยกันขับไล่ผีที่มันกำลังเข้าเจ้าคุณหน่อยสินะ อ่ะ ขึ้นไปดูเว้ยพวกเรา ประภัยซึ่งนั่งอยู่บนโซฟา รวมกลุ่มกับนันทา นวลละออ และประภา กอดพี่ผัวของหล่อนแน่น และพูดเสียงสั่นเครือ เรื่องผีกับภัยไม่ใครจะถูกโรคกันละค่ะ ภัยอยู่ข้างล่างดีกว่า ประภาชะโงกหน้ามองดูน้องสาวของหล่อนอย่างเคืองเคือง เธอไม่ห่วงคุณพ่อของเราหรือน้องภัย ประภัยฝืนยิ้ม ห่วงยังไงไหวคะพี่พา ผีมันเข้าไปอยู่ในร่างของท่าน ผีชนิดไหนเราก็ยังไม่รู้ นันทาพูดเสริมขึ้น อย่าขี้ขลาดตาขาวนักเลยนะน้องภัย ท่านอาจจะเพ้อด้วยพิษไข้ก็ได้ เจ้าแห้วน่ะมันกลัวผี เห็นคุณอามีอาการเปลี่ยนแปลงผิดปกติไปก็ทึกทักว่าผีเข้า คุณหญิงวาดพูดตัดบทด้วยความเป็นห่วงเจ้าคุณปัจจนึก อย่ามัวอภิปรายกันให้เสียเวลาเลยนะ ขึ้นไปข้างบนเถอะ ทุกคนต่างลุกขึ้นเดินตามคุณหญิงวาดขึ้นบันไดไปชั้นบน พอขึ้นมาพ้นขั้นบันได นิกรก็หันมามองดูเจ้าแห้วแล้วกล่าวว่า แกเข้าไปในห้องฉัน หยิบย่ามบรรจุของสีแดงที่วางอยู่บนหลังตู้มาให้ฉันทีเถอะ ระวังอย่าให้อะไรตกหายนะ มีหวายเล็กๆอยู่เส้นหนึ่งยาวประมาณสองฟุตใส่ไว้ในย่าม เมื่อคุณหญิงวาดพาสีนางและสามเกลอเข้ามาในห้องนอนของเจ้าคุณปัจจนึก ซึ่งมีแสงไฟฟ้าสว่างจ้าราวกับกลางวัน ทุกคนก็แลเห็นท่านเจ้าคุณนั่งขัดสมาธิอยู่บนเตียงนอน ใบหน้าของท่านเคร่งเครียดน่ากลัว ในตาวาวโรดผิดปกติ เจ้าคุณปัจจนึกเค้นหัวเราะเสียงลั่นห้องแล้วกล่าวขึ้นด้วยเสียงแปร่งๆซึ่งไม่ใช่เสียงของท่าน
มึงรู้จักกูไหมวะ กูนี่แหละเฮ้ยคือเจ้าพ่อ
ทุกคนหยุดชะงัก ประภัยทำท่าเหมือนกับจะวิ่งหนี แต่คุณหญิงวาดคว้าแขนของหล่อนเอาไว้ ทำขี้ขลาดไปได้เดี๋ยวไม่ตบเปรี้ยงเขาให้เท่านั้น นั่งลงสิ ทุกคนนั่งลงทำความเคารพท่านเสีย ท่านอาจจะมาให้ลาภลมแก่พวกเราก็ได้ สี่นางกับสามสหายต่างทรุดตัวลงนั่งพับเพียบเรียบร้อย ก้มลงกราบเจ้าคุณปัจจนึกอย่างพร้อมเพรียงกันแสดงความเคารพนบนอบ คุณหญิงวาดมีความศรัทธาเลื่อมใสในเรื่องภูตผีปีศาจเจ้าพ่อเจ้าแม่มานานแล้ว เมื่อรู้ว่าผีที่เข้าสิงเจ้าคุณปัจจนึกเป็นผีชั้นดี คือเป็นผีเจ้าหรือเจ้าพ่อ ท่านก็หายกลัวคลานเข้ามาข้างหน้าเพื่อน เจ้าพ่อเจ้าขา เจ้าพ่อทรงพระนามว่าอะไรเจ้าขา เจ้าคุณปัจจนึกยิ้มเล็กน้อย
ข้าคือเจ้าพ่อหอระฆังโว้ย
คุณหญิงสะดุ้งเล็กน้อย เอ๊ะ ลูกช้างไม่เคยได้ยินพระนามของเจ้าพ่อเลย เคยได้ยินแต่เจ้าพ่อหอกลอง
ถูกละ ข้าอยู่ใกล้ๆกับเจ้าพ่อหอกลอง เขาสร้างหอกลองเขาก็ต้องสร้างหอระฆังขึ้นให้คู่กัน ตอนกลางวัน เขาตีกลองเป็นสัญญาณ ตอนกลางคืนเขาตีระฆัง เป็นต้นว่าตอนสองทุ่มหรือตอนรุ่งเช้า ตามวัดเขาตีระฆังทั้งนั้น แต่พอเพลเขาตีกลอง หรือเมื่อพระเทศหรือทำพิธีทางศาสนาในเวลากลางวัน เขาก็ตีกลองทั้งนั้น
อ๋อ เอ่อ เจ้าพ่อเสด็จมาที่นี่ทำไมคะ
หา ข้ามาเดินเล่นนะสิ เดินตรวจความสงบเรียบร้อยของพวกภูตผีปีศาจด้วย ข้ามาเข้าร่างนี้ ก็เพื่อจะบอกให้รู้ว่า เจ้าของร่างถึงกำหนดอายุไขแล้ว เขาจะต้องตายภายในวันสองวันนี้
ประไพร้องไห้โฮ <laughs> เจ้าพ่อคะ กรุณาลูกช้างเถอะค่ะ ร่างที่เจ้าพ่อกำลังเข้าทรงอยู่ คือบิดาของลูกช้างเอง เจ้าพ่อพยักหน้ารับทราบ
ช้างเอ้ย ความตายมันเป็นธรรมดาโลก คนเราเกิดมาแล้วก็ต้องตายทุกคนไป พ่อของช้างแก่แล้ว สมควรตายแล้ว เขาเห็นโลกและเป็นโรคมาพอแล้ว
ประไพสะอึกสะอื้นน่าสงสารแต่น้ำตาไม่มี <laughs> เจ้าพ่อขา ขอให้คุณพ่อของลูกช้าง มีชีวิตอยู่ต่อไปอีกสักห้าหกร้อยปีไม่ได้หรือเจ้าคะ เจ้าพ่อหอระฆังทำคอย่น
อยู่ยังไงกันวะ ร้อยปีก็ในตาเป็นน้ำข้าวต้องตะบันน้ำกินแล้ว
เจ้าแห้วเดินเข้ามาในห้องถือย่ามสีแดงใบหนึ่งซึ่งเต็มไปด้วยเครื่องมือไสยศาสตร์ เขาตรงเข้ามานั่งข้างนิกรแล้วส่งย่ามให้ แต่นิกรรีบกระซิบกระซาบบอกเจ้าแห้ว
ไม่ใช่ผีธรรมดาเว้ย อย่างเนี้ยไล่ไม่ได้
รับประทานผีอะไรขอรับ
เจ้าพ่อวะ ท่านบอกว่า ท่านเป็นเจ้าพ่อหอระฆัง
โอ้โห รับประทาน ถ้าจะตกหอระฆังตายนะขอรับ ก็คงทำนองนั้นแหละ เจ้าแห้วพูดกระซิบเช่นเดียวกัน หน้าตาท่านน่ากลัวนะขอรับ รับประทานตาโตยังกับไข่ห่าน กิมหงวนนึกสนุกขึ้นมาก็ลุกขึ้นเดินไปนั่งบนเก้าอี้ข้างเตียง แล้วยกมือไหว้ท่านเจ้าคุณปัจจนึกหรือเจ้าพ่อหอระฆัง ขอให้ผมสัมภาษณ์เจ้าพ่อหน่อยได้ไหมครับ
ได้ ลูกช้างอยากจะถามอะไรก็ว่ามา
อาเสี่ยยิ้มเล็กน้อย ตามปกติเจ้าพ่ออยู่ที่ไหนครับ
ที่อยู่ของข้าไม่แน่นอน
ถ้าอย่างนั้น เจ้าพ่อก็จรจัดนะสิครับ เจ้าพ่อสะดุ้งเล็กน้อย
ใครบอกมึงล่ะ ข้าเป็นนายผีหรือเป็นผีอาวุโส ถ้าเป็นข้าราชการก็เท่ากับข้าราชการชั้นพิเศษ มีตำแหน่งอธิบดีเป็นอย่างน้อย ข้ามีหน้าที่ควบคุมดูแลผีทั้งหลายในถิ่นนี้ คอยระวังไม่ให้พวกผีเที่ยวลักขโมยของใครเขากิน และไม่ให้เที่ยวหลอกหลอนชาวบ้านให้เดือดร้อนรำคาญ
ตามปกติเจ้าพ่ออยู่ที่ไหนครับ เผื่อพวกผมคิดถึงจะได้นำเครื่องเซ่นสังเวยไปกราบไหว้เคารพบูชา เจ้าพ่อยิ้มให้อาเซีย
ขอบใจมากลูกช้าง
เสี่ยงหวนขมวดคิ้วย่น เตี่ยและแม่ผมเป็นคนนะครับไม่ใช่ช้าง ไงเจ้าพ่อเรียกผมว่าลูกช้าง
แล้วกัน เจ้านี่ช่างไม่รู้ประสาอะไรเลย เจ้าพ่อทุกองค์จะต้องเรียกผู้คนทั้งหลายว่าลูกช้างเสมอ ข้าไม่เรียกเจ้าว่าลูกหมาก็ดีแล้ว ช้างเป็นสัตว์ประเสริฐคู่บ้านคู่เมืองรู้ไหม ช้างเผือกคู่บารมีของพระเจ้าแผ่นดิน
อ๋อ ผมเข้าใจผิดครับ อาเสี่ยพูดยิ้มยิ้ม ผมคิดว่า เจ้าพ่อเห็นว่าผมหน้าตาคล้ายๆช้างคงเป็นลูกช้าง ก็เลยเรียกผมว่าลูกช้าง อ่า เจ้าพ่อไปนั่งรถเที่ยวกับผมไหมล่ะครับ เจ้าพ่อหัวเราะเสียงกังวาน
<laughs> ลูกช้างจะพาข้าไปเที่ยวไหน
ก็แล้วแต่เจ้าพ่อสิครับ ไปเที่ยวหาเหล้ากินตามบาร์ฟังเพลงเพราะๆ หรือเจ้าพ่อชอบเต้นรำกับ partner สาวสวยก็ได้ ผมเลี้ยงเต็มที่ครับ เที่ยวบาร์จนเบื่อ ตอนดึกผมจะพาเจ้าพ่อไปนวดตัวและอาบน้ำแก้เมื่อยขบ ปลุกใจเสือป่าให้กระชุ่มกระชวย ผมเลี้ยงเต็มที่ครับเจ้าพ่อ
เออ ไงลูกช้างใจดีต่อข้าเช่นนี้
ผมก็ต้องทำทางไว้นะสิครับ เวลาผมตายเจ้าพ่อจะได้ช่วยผมผ่อนหนักเป็นเบา ควรจะตกนรกก็จะได้ขึ้นสวรรค์ เจ้าพ่อหัวเราะฮือฮือ
เฮ้อ ข้าแก่แล้วลูกช้าง เที่ยวบาร์มันเป็นเรื่องของคนหนุ่ม อาบน้ำนวดตัวก็เหมือนกัน คนแก่ถ้าขืนไปให้ช่างนวดสาวๆ เขานวดตัวอาบน้ำให้ ก็ไม่สบายถึงกับล้มหมอนนอนเสือทุกรายไป อากาศหนาวอย่างเงี้ยกระทบเย็นจัดเข้าไม่ได้
เสียงแตรรถยนต์คันหนึ่งดังกังวานขึ้นที่ประตูใหญ่นอกถนน ทุกคนต่างจำเสียงแตรรถเบนซ์เก๋งของนายพลดิเรกได้ดี ด็อกเตอร์ดิเรกกลับมาจากบ้านท่านอธิบดีแล้ว ภายในห้องนอนของเจ้าคุณปัจจนึก มีเสียงพึมพำพูดคุยกัน สี่นางหายกลัวเจ้าพ่อหอระฆังแล้ว เจ้าแห้วคลานเข้ามาหน้าเตียงนอนยกมือไหว้ปลกปลก แล้วกล่าวกับเจ้าพ่อเกือบเหมือนเป็นเสียงกระซิบ รับประทาน เจ้าพ่อกรุณาบอกผมหน่อยเถอะขอรับ เลขท้ายสามตัวรางวัลที่หนึ่งที่จะออกวันที่สามสิบพฤศจิกายนวันมะรืนนี้คือเลขอะไรขอรับ เจ้าพ่อยกมือชี้หน้าเจ้าแห้ว
เจ้าเล่นหวยใต้ดินละสิ อย่าเลยลูกช้าง เชื่อข้าเถอะ เล่นกินแบ่งของรัฐบาลดีกว่ากินรวบ ข้าจะบอกให้ เล่นใต้ดินเจ้าแทงผิดมันก็กินไป ถ้าแทงถูกมันก็ไม่ให้ เจ้าจะไปฟ้องร้องเอากับใคร ดีไม่ดีถูกตำรวจจับก็จะต้องไปนอนห้องขัง
เจ้าแห้วยิ้มแห้งๆรับประทาน ทีแรกผมก็เล่นกินแบ่งของรัฐบาลหรอกขอรับเจ้าพ่อ แต่หลังจากพวกพ่อค้าแม่ค้าเร่ เขาขึ้นราคาขายใบละสิบเอ็ดบาท ผมก็เลยเปลี่ยนมาเล่นกินรวบ รับประทานคนที่ไม่อยากเสียสิบเอ็ดบาทก็หันมาเล่นกินรวบกันหมดขอรับ รับประทานเลือกเจ้ามือที่เชื่อถือได้ว่าเขาไม่โกง
ก็ถ้าแกแทงถูกแล้วเขาโกงแกล่ะ
เจ้าแห้วหัวเราะ <laughs> รับประทานผมยอมติดคุกในฐานฆ่าคนตายขอรับ รับประทานใส่ด้วยเขาไทยประดิษฐ์โป้งเดียวก็สิ้นเรื่อง คุณหญิงวาดกล่าวกับเจ้าแห้วทันที ฉันขอห้ามแกไม่ให้เล่นใต้ดินอีกเป็นอันขาดนับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป ถ้าฉันจับได้ว่าแกเล่นกินรวบ ฉันจะแผ่นกระบาลแกรู้ไหม เรื่องราวจะดำเนินต่อไปยังไง ติดตามรับฟังกันต่อได้ในตอนหน้าค่ะ สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ